สวัสดีเพื่อนๆ ช่องแอบดูสวนเพื่อนทุเรียนฝึกหัดครับ วันนี้ผมจะพามาดูเม็ดทุเรียนพื้นบ้านที่ผมได้แช่น้ำไว้ ไม่เชิงว่าแช่น้ำครับ คือเราใส่น้ำไม่ต้องเยอะ ตรงนี้คือทุเรียนพื้นบ้าน ที่ผมแช่ไว้2คืนแล้ว ก็จะงอกรากออกมาอย่างนี้ 2คืนแล้วต้องรีบเอาลงดินแล้วครับ เพราะว่าถ้าไม่เอาลงดินมันจะเน่า รากมันจะยาวเกินไปแล้วมันจะเน่าครับ นี่คือการแช่น้ำปริ่มๆไว้2คืน ส่วนเมล็ดทุเรียนพื้นบ้านที่เพิ่งได้มาวันนี้ ก็เนี่ยครับ เอามาแช่น้ำสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวสัก2คืนมันก็จะยาวประมาณนี้ แล้วก็รีบเอาลงดินนะฮะ ส่วนเพื่อนๆสมาชิกที่ขอทางเม็ดทุเรียนพื้นบ้านมา ผมยังติดค้างอยู่ไม่กี่เจ้าแล้วครับ ก็ทยอยส่งไปเรื่อยๆ มีเมื่อไหร่ผมก็ค่อยๆส่ง ผมไม่ลืมครับ ก็สมาชิกท่านที่ได้รับเม็ดทุเรียนบ้านไปแล้ว ก็รีบเอาลงดินนะครับ และก็ขอขอบคุณสำหรับสมาชิกที่โอนเงินมาเกินกว่าที่ผมส่งไป ค่าส่งก็ 60 บาทครับ น่าจะทั่วไทยเพราะว่าผมส่งทุกเจ้าก็ 60 บาท ก็คลิปนี้ก็เอามาให้ชมทุเรียนเม็ดพื้นบ้านที่ผมเพาะไว้แช่น้ำไว้ ก็ยังไงช่วยฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กับผมในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่รับชมครับ ขอบคุณครับ